อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ วันนี้ข้าพเจ้าจะมาอ่าน พระธรรมยอห์นบทที่หนึ่ง ข้อ ที่สิบเก้าถึงสามสิบสี่นะคะ ตอนนี้พูดถึง ยอห์นพูดถึงตัวเองและคนที่ยิ่งใหญ่ฝ่าเขา นี่แหละเป็นคำพยานของยอห์นเมื่อพวกยิว ส่งพวกปุโรหิตและพวกเลวีจากกรุงเยรูซาเล็มไปถามท่านว่าท่านคือผู้ใด ท่านได้ยอม รับและมิได้ปฏิเสธ แต่ได้ยอมรับว่าข้าพเจ้าไม่ใช่พระคริสต์ เขาทั้งหลายจึงถามท่านว่า ถ้าเช่นนั้นท่านเป็นใครเล่า ท่านเป็นเอลียาหรือ ท่านบอกว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่เอลียา ท่านเป็น ศาสดาพยากรณ์ผู้นั้นหรือ และท่านตอบ ว่ามิได้ คนเหล่านั้นจึงถามท่านว่า ท่านเป็นใคร เพื่อเราจะได้ ตอบผู้ที่ใช้เรามาท่านกล่าวว่าท่านเป็นใคร ท่านตอบว่าเราเป็นเสียงของผู้ที่ร้องในถิ่นทุรกันดารว่า จงกระทำหนทาง ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ตรงไปตามที่ อิสยาห์พยา ตามที่ อิสยาห์ศาสดาพยากรณ์ได้กล่าวไว้ ฝ่าย ผู้ที่ได้รับใช้ มานั้นเป็นพวกเป็นของพวกฟาริสี เขาเหล่านั้นก็ได้ถามท่านว่า ถ้าท่านไม่ใช่พระคริสต์หรือเอลียาหรือศาสดาพยากรณ์ผู้นั้นแล้วทำไมท่านจึงทำพิธีบัพติศมา ยอห์นได้ตอบเขา เหล่านั้นว่าข้าพเจ้าให้บัพติศมาด้วยน้ำแต่มีพระองค์หนึ่งซึ่งประทับอยู่ ใน หมู่พวกท่านนั้นท่านไม่รู้จัก พระองค์นั่นแหละ ผู้เสด็จมาภายหลังข้าพเจ้า ทรงเป็นใหญ่กว่าข้าพเจ้า แม้สายรองเท้า แม้สายรัดรองเท้าของพระองค์ข้าพเจ้าก็ไม่บังควรที่จะแก้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ เบธา บาลา ฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้น อันเป็นที่ซึ่งยอห์น กำลังให้บัพติศมาอยู่ วันรุ่งขึ้นยอห์นเห็นพระเยซูกำลังเสด็จมา ทางท่าน ท่านจึงกล่าวว่า จงดูลูกแกะของพระเจ้า ผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย พระองค์นี่แหละที่ข้าพเจ้าได้กล่าวว่า ภายหลัง ข้าพเจ้าจะมีผู้หนึ่งเสด็จมาเป็น ใหญ่กว่าข้าพเจ้า เพราะ ว่าพระองค์ ทรงดำรงอยู่ก่อนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเองก็ไม่ได้รู้จักพระองค์ แต่เพื่อให้พระองค์ทรงเป็นที่ประจักษ์แก่พวกอิสราเอล ข้าพเจ้าจึงได้มาให้บัพติศมาด้วยน้ำ และยอห์นกล่าวเป็นพยานว่าข้าพเจ้าเห็น พระวิญญาณเหมือนดังนก เขาเสด็จลงมาจากสวรรค์ และทรงสถิตบนพระองค์ ข้าพเจ้าเอง ไม่รู้จักพระองค์ แต่พระองค์ ผู้ได้ทรงใช้ให้ข้าพเจ้า ให้บัพติศมาด้วยน้ำ พระองค์นั้น ได้ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เมื่อเจ้าเห็น พระวิญญาณ เสด็จลงมา และสถิตอยู่บนผู้ใด ผู้นั้นแหละ เป็นผู้ให้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และข้าพเจ้าก็ได้เห็นแล้วและได้เป็นพยานว่าพระองค์นี่แหละ เป็นพระบุตรของพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระองค์เจ้าขาลูกขอบพระคุณสำหรับพระคำในวันนี้ พระองค์เจ้าขาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้พี่น้องที่ได้ฟังนี้เขาเข้าใจ สิ่งที่ลูกได้อ่านพระคำของพระองค์คน ที่ ฟังเขาจะได้เติบโต เติบโตไปในทางของพระองค์ ขอพระองค์ได้รับเกียรติแต่เพียงผู้เดียวในทุกๆสิ่งทุกอย่าง ลูกขอบพระคุณสำหรับโอกาสที่ได้เข้ามา อ่านพระคำได้รับใช้พระองค์ รับใช้พี่น้อง ขอพระเจ้าทรงนำเราทุกคนในทุกๆวัน ลูกขอบพระคุณในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน